วันนี้มาพบกับสตาร์ทอีกแล้วนะครับผมจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลยเป็นรถ 7 ที่นั่งราคาเบาๆไม่เกิน 500,000 แน่นอนแต่ว่าได้ปีใหม่นะครับคันนี้เป็น Chevrolet Trailblazer ตัว 2.8 ตัว LTZ ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยแล้วก็ได้ตัวท็อปสุดด้วยภายนอกเป็นสีขาวก็มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับคันนี้ก็ล้อแม็ก ลูกค้าก็แต่งมาให้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถด้านในแล้วก็ภายนอกครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นปี 2013 นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ครับคันนี้เป็นรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตนะครับเป็นรถ Trailblazer ตัว 2.8 LTZ ตัว 4 Wheel Drive นะครับก็คือขับ 4 ขับ 2 ได้นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ รถสภาพค่อนข้างสวยมากครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยคันนี้มาพร้อมชุดแต่งเต็มลำเลยนะครับรอบคันทั้งสเกิร์ตขอบประตูบันไดข้างทั้งล้อแม็กนะครับ รถสวยมากครับคันนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Dimming Light ให้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างที่สเกิร์ตด้านล่างนะครับ ครับ แล้วก็ใส่จมูกฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะครับ แต่งเต็มลำมากครับคันนี้ ก็คันนี้ครับเป็นปี 2013 นะครับราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้ 460,000 นะครับแล้วก็ยอดผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ72 งวด 6 ปี นี่นะครับ รถสภาพสวยๆครับคันนี้ ใครมองหารถยนต์ 7 ที่นั่งสภาพสวยๆแล้วก็ราคาเบาๆนะครับก็มองเชฟโรเลต ได้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เพราะได้รถยนต์ 7 ที่นั่งเหมือนกันเป็นเครื่อง 2.8 แล้วก็ตัวขับ 4 ตัวท็อปสุดด้วยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับรถยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรเลยนะครับ แล้วก็นี้ครับเป็นเกียร์ 4 เราสามารถปรับหมุน ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ หน้าจอ LED touch screen ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกัน แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ราวเหมือนกันนะครับ เป็นแอร์3ตอน นี่นะครับ เป็นรถสวยอยู่ครับราคาอยู่แค่ 469,000 บาทยอดจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ 460,000 นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 9,000 กว่าบาท 6 ปี 72 งวดนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นชุดแต่งรอบคันกันชนหลังสเกิร์ตด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นตัว LTZ ตัวท็อปสุด นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถพับเบาะเก็บของหรือว่าเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้หรือว่ามีผู้โดยสารนั่งเนี่ย ก็สามารถดึงขึ้นมาแล้วก็นั่งได้อีกประมาณ 2-3 คนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ นี่ครับ หรือว่านัดหมายมาชมรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ นะครับเป็น Trailblazer ตัว 2.8 LTZ ตัว 4 Wheel Drive ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ ปี 2013 ราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยโทรหาผมได้เลยนะครับ 098-8287118 นะครับสำหรับรถ Trailblazer คันนี้เชฟโรเลตนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ